สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมนะคะ เจี๊ยบจิตตินันหนังสือพิธีกรรมโบราณ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube ธรรมใจวาไรตี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจี๊ยบจะดึงดูดคลิปนี้นะคะ เอาไปใส่ไว้ในช่องธรรมใจวาไรตี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสวัสดี ทักทายคนที่เข้ามาฟัง และก็รวมไปถึงคนที่จะเข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ ในอนาคตด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณและต้องขอชื่นชมนะคะ ที่ทุกท่านรักการเรียนรู้ รักการพัฒนาชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอสำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะ เจี๊ยบก็จะมานำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับไอเดียเงินล้านนะคะ ไอเดียเงินล้านคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ที่ เจี๊ยบอะค่ะนะคะ เขียนความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็ ซอยย่อยออกมานะคะ ให้เป็นวิธีการที่จะ ทำเงินหรือ หาวิธีที่จะสร้างรายได้ให้ได้เดือนละ 50,000 บาทนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าย้อนกลับไปอะค่ะ เมื่อปี ตั้งแต่ปี 2563 เนาะนะคะ เจี๊ยบก็มีการจดบันทึกเกี่ยวกับรายรับนะคะที่เราได้ในแต่ละเดือน แล้วนะคะ ผลสรุปเราก็ได้เห็นนะคะถึงศักยภาพของเรา ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเราเองเราก็ ไม่เคยเชื่อในตัวเองเลยว่าเราจะสามารถทำได้ แต่เมื่อเราอะค่ะมีการจดบันทึกรายรับเอาไว้นะคะ เราสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ รวมยอดออกมา ยอดนะคะ บางเดือนเกิน 50,000 ด้วยซ้ำนะคะ บางเดือน 70,000 บางเดือน 80,000 อย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยๆเลยอะนะคะ ก็ได้เดือนละ 2-3 หมื่นนะคะ นี่คือสิ่งที่เราอะ คือกล้าที่จะ ฝันกล้าที่จะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเพื่ออะไรคะ เพื่อ ให้มันเป็นแรงกระตุ้นอะหรือให้ มันบังคับตัวเราเองอะว่าเฮ้ยเราต้องหาวิธีนะคะ เราจะอยู่เฉยๆทำอะไรแบบเดิมๆอะนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรา ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ เราจะทำได้อย่างที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ อันเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะ แต่ขอให้เรากล้าที่จะฝันกล้าที่จะตั้งเป้าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ตั้งใจลงมือทำและเจี๊ยบมั่นใจว่ามันได้แน่นอน เดี๋ยววันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาแชร์เนาะนะคะ8วิธีอะค่ะที่เจี๊ยบใช้นะคะ สร้างนะคะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ด้วยนะคะ เดือนละ 50,000 บาท พี่เบียร์แบ็กบี้ไปหน่อย นะคะ และก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะเจี๊ยบจะ เผอิญว่ามาเห็น เป็นเหมือนว่าเราเขียนจดหมายอะ ถึงตัวเองในอนาคตแล้วเจี๊ยบมาอ่านย้อนหลังแล้วมาเจอแล้ว เราสามารถทำได้อย่างที่เราเขียนคือจดหมายอันนี้เจี๊ยบเขียนไว้ล่วงหน้าก่อนที่เจี๊ยบจะทำหนังสือพิธีกรรมโบราณเสร็จด้วยซ้ำนะคะแต่เจี๊ยบเพิ่งมาอ่านเจอว่าเฮ้ยเราเขียนแบบนี้ด้วยหรอแล้วสิ่งที่เราเขียนน่ะมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะมันก็เป็นอย่างที่เราเขียนไว้เป๊ะเลยนะคะอันนี้แบบ มหัศจรรย์มากเนี่ยอยากจะ ยกเอามาเป็นตัวอย่างเนาะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองนำไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะอ่านให้ฟังนะคะ ฉันมีความสุขที่ได้เขียนและเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือหนังสือพิธีกรรมนั่นแหละค่ะนะคะฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจมุมมองของคนที่เป็นนักเขียน ในความทุ่มเทภาคเพียรในการลงมือทำ ต้องมีความเป็นส่วนตัว มีความเป็นสมาธิ ต้องนิ่งต้องสงบ และมองโลกในด้านที่ดีฉันเข้าใจวิถีชีวิตผู้คน มีความเรียบง่าย คือต้องมีอารมณ์ศิลปินอะขณะที่เราเขียนหรือเรียบเรียงอะหนังสือนะคะ ฉันรู้สึกชอบนะ ฉันรักการเขียน ฉันรักความสุขความสงบ ฉันใช้เวลาเรียบเรียงแก้ไขเป็นเวลาประมาณ2 เดือนซึ่งเหลือเชื่อว่าเจี๊ยบใช้เวลาในการเขียน นะในการเรียบเรียงทั้งหมดทำออกมาเป็นรูปเล่มอะค่ะ2 เดือนเป๊ะเลยไม่เกิน2 เดือนนะคะและฉันทำอย่างตั้งใจ วันนี้ฉันทำสำเร็จ นะคะเจี๊ยบเขียนไว้ก่อนที่เจี๊ยบจะทำสำเร็จวันนี้ฉันทำสำเร็จขอบคุณพี่เบียร์ที่ปูรากฐานไว้ให้ และขอบคุณน้องๆพี่ๆที่ช่วยออกแบบและช่วยเรียบเรียง ไม่ว่าจะสำเร็จในขั้นใดก็ตามฉันรู้ว่าคนที่คู่ควรได้อ่านบทความดีๆในหนังสือเล่มนี้ เขาต้องได้เจอกับหนังสือเล่มนี้แน่นอน ฉันรู้ว่าในอนาคตจากนาทีนี้ไปผู้คนสนใจผลงานที่ฉันทำ เป็นไปตามเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้คือมีผู้คนต่างเข้ามาจองหนังสือล่วงหน้าจำนวนพอดีมีพอสำหรับทุกคน และมีเหลือไว้ให้พี่เบียร์ได้อ่านด้วย นะคะ ครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ ฉันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดเลยฉันเต็มใจ ให้หนังสือ กับคนที่รอคอยและสั่งจองอ่ะคือสั่งจองล่วงหน้าน่ะเป็นเวลา นานมากๆนะคะเจี๊ยบก็ให้เขา เป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญเนาะคนละ2เล่มใครจะรับเล่มเดียวตอนนั้นก็คือยินดีนะคะ ก็ได้ทำตามนี้เป๊ะเพราะฉันรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสามารถจัดพิมพ์เพิ่มเติม อีกจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ตามออเดอร์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วออเดอร์ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะแล้วก็สั่งพิมพ์เพิ่มขึ้นนะตามจำนวน ฉันจำหน่ายในราคายุติธรรม ให้คือให้ ต้นทุนคือปัญญาความรู้กำไรคือความสุขและความศรัทธา เงินก็คือส่วนหนึ่งของผลพลอยได้ แต่วันนี้ฉัน ได้รับก็คือความเชื่อถือศรัทธาและความไว้วางใจจากลูกค้าและผู้อุปการะคุณเกื้อหนุนทุกท่าน ขอบพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้มีเมตตา ขอบคุณสมบัติในจักรวาล เนี่ยค่ะก็เป็นตัวอย่างที่เจี๊ยบเขียนถึง ตัวเองในอนาคตเขียนถึงความสำเร็จนะคะ ที่ตัวเองอ่ะ กำลังจะได้รับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามชีวิตคุณจะเผชิญอะไรอยู่ก็ตาม นะคะ เจี๊ยบเชื่อว่า ทุกคนอ่ะสามารถที่จะผ่านมันไปได้ ทุกคนสามารถที่จะ นำพาตัวเองอ่ะ รอดได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมา เราก็รอดมาแล้วตั้งหลายครั้งนะคะแล้วเนี่ย การที่เราจะมัวแบบเขาเรียกว่า เหมือนคอยระแวงคอยกังวลว่า เฮ้ยมันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเจี๊ยบมองว่ามันไม่มีประโยชน์เลยจากประสบการณ์นะคะสู้เรา ปล่อยไปดีกว่านะคะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดถ้าวันนี้เราทำดีที่สุดนะคะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตัดสินใจ ทำสิ่งที่มันใช่อ่ะนะคะถูกต้อง ที่สุดแล้ว ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีนะคะดังนั้นก็คือวิธีหาเงินนะคะที่เจี๊ยบจะแนะนำ ให้ได้เดือนละ 50,000 เนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะมีความสามารถมีศักยภาพนะมีความถนัดที่แตกต่างกันนะคะแต่เจี๊ยบก็จะยกตัวอย่างให้ละกันสำหรับใครที่จะถนัดแบบไหนในรูปแบบไหนก็คือสามารถไปเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย ข้อแรกนะคะข้อที่1ค่ะ ลงทุน0 บาทนะคะ ใช้ความสามารถและก็ความถนัดของตัวเราเองนี่แหละออกมาช่วยคนนะคะ ออกมาประดิษฐ์ ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นเย็บปักถักร้อย ดูดวง สัก ต่อผม ทำเล็บ เสริมสวย ขายสินค้าต่างๆ หรือจะเป็นการพูดก็ได้นะคะถ้าใครพูดเก่งพูดเป็นนะคะและมีไอเดียอะไรดีๆทางด้านไหน ก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้น นะคะ เอาความสามารถเอาสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองถนัดเอาสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ หรือ ถ้าหากว่าเรามีความรู้น้อยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในการทำ ก็แค่นะคะ ฝึกฝนเรียนรู้นะคะพาตัวเองไปฝึกฝนไปหาสถานที่ฝึกอาชีพฝึกฝีมือตัวเองนะคะ พยายาม เอาตัวเองนะคะออกไปทำงานออกไปฝึกงานแล้วเราจะเกิดประสบการณ์แล้วประสบการณ์ตรงนั้นนะคะเราสามารถนำมาสร้างไอเดีย ให้ตัวเราเองได้นะคะไม่ว่าคุณจะมีความสามารถกี่แบบกี่ชนิดคุณสามารถทำได้อย่างเจี๊ยบอะค่ะนะคะเจี๊ยบอะ ทำเสริมสวยได้นะคะทำสีทำไดผมตัดผมทำได้ตัดผมชายตัดผมหญิงก็ทำได้นะคะแต่เอาจริงก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันแต่จะทำให้คนที่เราใกล้ชิดอะค่ะแต่ว่า เราไม่ได้คิดเงินเราถือว่าเราเป็นการฝึกฝีมือนะคะแต่ส่วนที่เราคิดว่าเรามั่นใจในฝีมือเราก็คิดในราคา ที่มันคุ้มทุนนะคะแล้วก็มีกำไรอย่างเช่น เจี๊ยบเคยร้อยหินมงคลนะคะแล้วก็ใส่เป็นตะกรุดนะคะเป็นเครื่องรางอย่างเงี้ยค่ะทำออกมาแล้วก็ขายดีเหมือนกันนะคะขายทั้ง Facebook ทั้ง LINE ทั้ง Instagram นะคะทั้งโพสต์ใน Shopee ช่องทางไหนที่เราสามารถขายได้แล้วก็ เราสะดวกเรามีเวลาแล้วก็เอาไปเปิดแผงเอาไปวางที่แผงตลาดนะคะตลาดนัดตรงนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้และในขณะเดียวกันนะคะหนังสือที่เราทำเสร็จนะคะเราก็ยังสามารถที่จะขายได้เรื่อยๆนะคะ คืออะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยการพูดของเราอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ พูดเก่งพูด เรารู้จักสินค้าเราดีเราก็สามารถที่จะนำเสนอสินค้าได้ต่อมานะคะข้อที่2 นอกจากคุณจะมีไอเดียมีความสามารถแล้วนะคะหลากหลายด้าน สิ่งที่ต้องมีคือข้อที่2คือต้องกล้าที่จะนำเสนอนะคะกล้าที่จะพูด กล้าที่จะ เอาคุณสมบัตินะคะสินค้าที่เรามีหรือจะใช้เป็นตัวเราเองก็ได้คุณสมบัติในตัวเราเองออกมาเสนอออกมาทำให้คนเป็นที่รู้จักเรานะคะ ถ้าหากว่าไม่มีทักษะในการนำเสนอก็แนะนำว่าให้ฝึกทักษะเนาะไปเรียนรู้วิธีการพูดวิธีการขายนะคะต้องโน้มน้าวใจคนยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะสามารถ มีความกล้ามีความมั่นใจในการพูดในการนำเสนอมากขึ้นเราจะมั่นใจในตัวเองแล้วก็จะมีความมั่นใจในสินค้าแล้วก็เราต้องทำความรู้จักกับสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีด้วยนะคะนอกจากจะรู้จักสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเราต้องรู้จักตัวเราเองนะคะรู้จักนำเสนอตัวเองให้เป็นนะคะถ้าไม่เป็นก็ฝึกฝน นะคะตัวเชฟเองฝึกฝนในการพูดเนี่ยนะมาประมาณ2ปี2 ปีกว่าๆก็เกือบ3 ปีแล้วนะคะก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้การพูดของเราการเจรจาของเราสามารถที่จะสร้างเงินได้บางคนเนี่ยนะคะ มีพรสวรรค์ทางด้านการพูดมากเลยนะคะพูดอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองไปหมดพูดอะไรก็ได้เงินนะคะตรงนี้เก่งมากๆนะคะก็ไปฝึกกันดูลองทำดูได้ไม่มั่นใจก็คือ เรื่องแบบนี้นะคะมันต้องมีประสบการณ์อะพุ่งตรงถ้าเราไม่ลองทำเราก็ไม่มีประสบการณ์แค่นั้นเอง ข้อที่3ก็นะพยายามโพสต์ขายโพสต์เรื่อยๆโพสต์บ่อยๆจะสร้างเพจก็ได้จะขายใน Facebook ส่วนตัวเราก็ได้นะคะใครถนัดแบบไหนสามารถทำได้อย่างนั้นเลยนะคะหาช่องทางทำการตลาดก็คือนำสินค้าของเราอะไปขายตามเว็บหรือตาม market ตาม template ต่างๆขายดี Shopee Lazada อะไรแบบนี้นะคะหรือใครจะถนัดเป็นขายเปิดท้ายตลาดนัดนะคะหรือใครมีหน้าร้านก็ขายหน้าร้านตัวเองได้เลยหรือจะขายส่งนะคะขายส่งก็ได้ส่งไปส่งออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้วิ่งขายก็ได้วิ่งขายหมายถึงว่าถ้าเรามีรถที่สามารถที่จะวิ่งไปทั่วจังหวัดทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้สินค้าของเราออกขายได้ไวมากขึ้นนะคะก็จะมีรายได้ไวมากขึ้น วิ่งทั่วประเทศไทยไปเลยนะคะ ถ้าคิดจะทำให้รวยแล้วอะนะคะ ให้มันมีรายได้อะก็คิดใหญ่ไปเลยถ้าเราสามารถมีกำลังทำได้นะจ๊ะต่อมาข้อที่4เรียนรู้พัฒนาต่อยอด อยู่ตลอดเวลาก็คือนำความรู้ที่เราเรียนอะที่เราได้มาเนี่ย นำประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้มาเพิ่มอะค่ะนะคะเอามาปรับใช้เอามาปรับปรุงสินค้านะคะอย่าคิดว่าการเรียนรู้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอย่าคิดว่าการเอา ประสบการณ์ใหม่ๆมาพัฒนาสินค้าของตัวเองอ่ะเป็นเรื่องที่มันใหญ่โตความเป็นจริงแล้วนะคะการหาทางออกให้กับเราอะนะคะ ในการขายสินค้าเนี่ย ถ้าเราหาทางออกไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีช่องทางในการขายสินค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเพราะฉะนั้นการเรียนรู้อะนะคะเพื่อที่จะนำมาต่อยอดพัฒนาสินค้าเราแบรนด์เราผลิตภัณฑ์ของเรามันดีกว่านะคะดีกว่ามันตื้อมันตันคิดอะไรไม่ออก นะคะถ้าคิดอะไรไม่ออกตรงนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องลงทุนนะเราต้องยอมแลกเราก็ต้องยอมที่จะสละบางอย่างเพื่อให้ได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะไม่รู้ก็ต้องเรียนนะคะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพราะว่า ถ้าตัวเราพัฒนาดีขึ้น ก็หมายความว่านะคะสินค้าเราก็จะได้รับการพัฒนาเพราะว่าถ้าปราศจากซึ่งคนอย่างเราอะนะคะสินค้ามันพัฒนาเองไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ นะคะมันเดินไม่ได้มันเปลี่ยนเสื้อผ้าเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนนะคะที่สามารถทำได้ทุกอย่างหยิบจับอะไรได้ทุกอย่างพัฒนาที่ตัวเราแล้วตัวเราจะไปพัฒนาสินค้าหรือแบรนด์ของเราเองนะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ มีไอเดียสร้างสรรค์ หรือ ดัดแปลงปรับปรุงคุณภาพสินค้าอยู่เสมอ มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของสินค้าให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ถ้าต้องการที่จะเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้นนะคะ ก็ต้องนะคะรู้จักที่จะทำสินค้าออกมาให้ดูพรีเมียม ให้ดูแพงนะคะเพื่อที่จะได้อัปเกรดเพื่อที่จะเอาไปขายให้กับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าที่เขาสามารถมีกำลังซื้อมากขึ้นนะคะหรือทำของพรีเมียมไปขายให้กับลูกค้าที่เขา มีเขาเรียกว่า มีเงินเนี่ยมีเงินเยอะอะพูดง่ายๆนะคะทำสินค้าให้ดูแพงนะคะคุณภาพให้ดูแพงนะคะเพื่อที่ไปขายให้กับคนที่รวยว่าอย่างนั้นนะคะหรือจะทำสินค้าที่สลับกันไปก็ได้และให้มันมีหลายเกรดนะคะมีหลายคุณภาพสลับกันไปนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความหลากหลายนะคะมีตัวเลือกนะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ตามชอบเลยอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะลองดูลองเอาไปปรับใช้ ต่อมาค่ะข้อที่6ค่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ดี และจงเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรา เชื่อมั่นในผลงานของเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความกลัวหรือนะคะ มีความกลัวมีความไม่แน่ใจ ในคุณภาพสินค้าหรือฝีมือของตัวเองมันก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ นะในธุรกิจที่เราทำด้วยเพราะว่าความกลัวหรือความกังวลเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะจากประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมาในอดีตเพราะฉะนั้นแล้วนะคะชีวิตใหม่อะค่ะต้องเริ่มต้นที่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะไม่ใช่เริ่มต้นจากอดีตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอยู่ในปัจจุบันทำดี ให้ถึงที่สุดนะคะเพื่อที่จะไปสู่อนาคตที่ดีถ้าปัจจุบันดีแล้วอนาคตย่อมดีแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเอาอดีตออกไปเลยเพราะว่า อดีตไม่ได้นำพานะคะสู้ต่อไปค่ะข้อที่7นะคะ ทำดีแล้ว ขยันดีดีนะคะ มีความพยายามสุดๆมันต้องบวกกับความเชื่อมั่นด้วยนะคะ เราต้องเชื่อมั่นทางจิตวิญญาณของเราด้วยว่าสิ่งที่เราทำดีอ่ะ มันต้องได้รับผลดี บางคนค่ะ ทำ กับเชื่อ สวนทางกัน บางคนขยันมากนะคะขยันมากๆมีความตั้งใจมีความพยายามดีๆนะคะฝีมือก็ดีอะไรทุกอย่างแต่ความเชื่อไปไม่ได้ ความเชื่อจะบอกว่า ฉันทำได้แค่นี้ ฉันไม่สามารถลงทุนได้มากกว่านี้ ฉันจ่ายไม่ได้ฉันไม่มีเงิน จบเลยนะคะ ถ้ามีความเชื่อมั่นในฝีมือ แต่นะคะไม่เชื่อมั่นทางจิตวิญญาณ มันไปกันไม่ได้ค่ะมันดึงรั้งกันอยู่เพราะฉะนั้นมันต้องไปทางเดียวกันมันต้องไปตามกระแส ถ้าคุณขยันดีแล้ว ตั้งใจทำงานโหมุ่งมั่นตั้งใจฝีมือก็ดีมีแต่คนชื่นชมและมีแต่คนบอกว่าโหยรวยแน่นอนถ้าพัฒนาให้ดีกว่านี้ทำแบบลองทำแบบนี้ดีสิไปได้ไกลแน่นอนนะคะ บางคนได้ยินแบบนี้แต่ตัวเองไม่มีความเชื่อมั่น นะคะ ยังยึดติดกับความคิดเก่าๆว่า มันไปไม่ได้หรอกมันได้แค่นี้แหละนะคะอันนี้เท่ากับว่า มันเขาเรียกว่ายังไงอะกายกับจิตมันไม่เดินไปพร้อมกันอะแต่ถ้าเมื่อไหร่กายกับจิตอะมันเชื่อว่าเฮ้ยมันไปได้ ขยันและ ทำดีและฝีมือก็ดี ลองดูเอาวะ สักตั้งหนึ่งนะคะ เชื่อมั่นว่ามันต้องดีกว่านี้แน่นอนแล้วตัดสินใจ ลงทุนต่อยอดพัฒนาเพิ่มออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรอะค่ะที่มันฝืนหรือดันทุลังไปกับคนละทางเลยนะคะ เราทำงานเราจะเหนื่อยจะเครียดมันจะกดดันมันจะไม่ความสุขมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นนะคะ ในงานที่ทำมันจะดึงมันจะรั้งอะนะคะอย่างบางคนเนี่ยฝีมือเขาไม่ได้ดี คือความขยันเขาก็ไม่ได้แบบมีเต็มร้อยความพยายามก็งั้นๆน่ะแต่เขามีความเชื่อมั่น ว่าเขาสามารถทำได้ สามารถเก่งได้สามารถที่จะแบบมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ เขาลงทุนทำอันนี้คือเขาต้องสำเร็จแน่นอน นะคะแล้วเขาก็ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาไปเขามีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ไกล เพราะฉะนั้นสำคัญมาก กายดีแล้วขยันดีแล้วมุ่งมั่นตั้งใจดีแล้ว ความเชื่อและความศรัทธาต้องมาพร้อมกันด้วยนะคะข้อที่7สำคัญมากๆนะคะ ต่อมานะคะข้อสุดท้ายค่ะ ในเมื่อเราทำทุกอย่างดีแล้วเราพยายามที่สุดแล้วนะคะสิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือการบันทึกรายรับแล้วก็รายจ่ายนะคะอย่างที่เจี๊ยบเคยมีประสบการณ์นะคะเจี๊ยบเขียนเฉพาะรายรับเนาะ <laughs> นะคะแล้วเป็นขี้เกียจเขียนรายจ่าย ซึ่งเราคิดว่าเราบอกตัวเองว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราสิ่งที่เราจ่ายมันคือเรื่องที่มันจำเป็นต้องจ่ายทั้งนั้นเลยนะคะ คือเรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องจ่ายปุ๊บเนี่ยทุกอย่างโอเคเลยเงินเราจะเหลือนะคะเงินเราจะเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บนะมันจะพอดีมันจะแบบอิสระพอใจ แต่เพราะเราไม่เขียนไงนะคะเราก็เลย มันไม่ละเอียดและผลลัพธ์มันก็จะไม่ได้อย่างที่เรา มุ่งไว้ แต่สิ่งที่เราได้คือเราจะได้แค่เพียงกำลังใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เราเห็นรายรับอะเราเขียนในแต่ละเดือนอะในแต่ละวันเรารู้ว่าเฮ้ยเงินเราเข้ามาเท่านี้บวกรวมยอดกันอะพอสิ้นเดือนปุ๊บเฮ้ยได้ 50,000 นะ 60,000 เรารู้สึกใจชื้นนะรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองนะทำได้อะไหนบอกว่าเมื่อก่อนทำไม่ได้เห็นเอาเข้าจริงทำไมทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกดี แต่สิ่งที่มันจะกลวงโบอยู่นั่นก็คือนะคะเวลาเราจ่ายไปอ่ะ เรามีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วเราไม่ได้จดเราก็ไม่รู้ว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่บ้างเราก็เลยไม่ได้แบบเขาเรียกว่า บวกลบแล้วอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเหลือสักเท่าไหร่อ่ะจริงๆนะคะมันก็เลยไม่เห็นเงินที่ มันควรจะเหลือว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเราละเอียดไปเลยอ่ะนะคะเขียนทั้งรายรับรายจ่ายอ่ะ มันจะดีแค่ไหนแล้วเราจะเห็นว่าอ๋อรับเท่านี้นะถ้าหากว่ารับ ถ้าหากตอนเนี้ย เราอยากที่จะรับเพิ่มมากขึ้นเราจะต้องทำอะไรเพิ่มมากขึ้นอย่างบางเดือนเนี่ยเราจ่ายไปเนี่ยเฮ้ยเรารู้ว่าเฮ้ยเดือนนี้เราจ่ายเยอะนะ ต่อเดือนต่อไปเนี่ยเราจะลดรายจ่ายตรงไหนได้บ้างนะคะเพื่อที่จะได้ เหลือมากขึ้นนะคะ มีเงินเอาไว้ลงทุนมากขึ้นเราจะสามารถจัดสรรนะคะในเรื่องของการเงินของเราได้ดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นวิธีนะคะที่แบบ เรียกว่าเจี๊ยบก็ใช้แบบวิธีบ้านๆนะเนาะของตัวเองคือปรับมาเรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิธีของตัวเองมาเรื่อยๆ จนนะคะพอเรารู้เหตุรู้ผลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ว่า ครั้งต่อไปอ่ะ เราจะต้องปรับปรุงตัวเองแบบไหนนะคะ คือไม่ว่า ชีวิตเราในวันนี้นะคะเราจะ ทำสิ่งอะไรอยู่ก็ตามนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่มีการที่จะพัฒนาตัวเองเลยไม่มีการปรับปรุงตัวเองเลยนะ ก็จะบอกเลยว่า มันเหมือนว่า เวลาที่สมมุติว่า คือเราจะ <laughs> คนเก่าคนตัวเองคนเก่าอ่ะ นะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะยอมรับตัวเองอ่ะไม่ได้ถ้าเราไม่ปรับปรุงเหมือนเวลาที่แบบเราจะพูดยังไงอธิบายไงดีว่า เวลาที่สมมุติว่าเหมือนแบบแฟนเป็นแฟนกันอ่ะแล้วแบบ อีกฝ่ายนึงอ่ะทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลิกกันไปอ่ะพอเลิกกันไปอ่ะเพราะว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะไม่ปรับปรุงตัวเนาะอยู่ด้วยกันก็เบื่อใช่ปะ อยู่ด้วยกันก็เบื่อก็แตกแยกพอเลิกกันไปปุ๊บเนี่ยทีเนี้ย ถ้าอีกฝ่ายนึงอ่ะนะคะไปคบกับคนใหม่ไปเจอแฟนใหม่อีกแล้วไม่ปรับปรุงตัวน่ะ ชีวิตเดิมๆอ่ะวิถีชีวิตเดิมๆอ่ะ มันก็เจอเรื่องเดิมๆอีกอยู่กับคนใหม่ก็พฤติกรรมเดิมๆก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้นะคะเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เปลี่ยนซะตั้งแต่ชีวิตมันยังไม่แตกแยกชีวิตมันยังไม่พังคือปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อที่อะไรเพื่อที่แบบมันจะได้ไม่วุ่นวายนะคะไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องแบบเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตอีกในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นการที่จะรักษาประคองชีวิตเราเนาะนะคะให้มันอยู่แบบ อยู่ปกติอยู่แบบอุดมสมบูรณ์นะคะได้ตลอดไป ดังนั้นก็คือนะคะสิ่งนี้ค่ะที่เจี๊ยบนำมาแบ่งปันให้กับทุกคน เพื่อที่นะคะสามารถที่จะเอาไป ปรับใช้ได้เลยถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะก็ลองทำดูแต่ถ้าใครทำอยู่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะใครทำอยู่แล้ว ก็ถือว่าเขาเนี่ยนะคะได้เรียนรู้แล้วเป็นคนเก่งเหมือนกันนะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเลยล่ะค่ะนะคะก็นะคะขอขอบพระคุณนะที่ เข้ามาแวะชมเข้ามา ฟังคลิปนี้นะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะถ้าใครฟังแล้วได้ประโยชน์นะคะก็อย่าลืมนะคะกดเลข1เข้ามาหน่อยนะคะกดเลข1เข้ามาหน่อยเพื่อที่จะให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจแล้วก็เจี๊ยบจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะคะแบบนี้ออกมาส่งต่อสิ่งดีๆนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับนะคะ แรงบันดาลใจแล้วก็อาจจะได้แง่คิดอะไรบ้างนะคะในการที่จะนำไปต่อยอด สร้างธุรกิจนะสร้างไอเดียแล้วก็ มีการเริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิตให้กับตัวเองนะคะบางคนอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยไอเดียเงินล้านโอ้โหตั้งเป้าหมายซะใหญ่เชียวนะคะอ้าวเราก็ต้องกล้าสิใช่ไหมคะถ้าเราไม่กล้าวันนี้แล้วเราจะกล้าวันไหนแล้ววันไหนเราถึงจะได้นะคะเราต้องตั้งไว้ก่อนอย่างสมมุติเนี่ยอย่างที่เจี๊ยบเขียนว่า ทำยังไงจะได้ 50,000 อย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้แต่พอเราทำจริงๆเรามีเป้าหมาย เราตั้งเป้าหมายจริงๆตั้งเป้าหมายตั้งแต่วันที่เรายังไม่ได้นะคะพอมาดูอีกทีมาดูย้อนหลัง มาอ่านเห็นข้อความที่เราเขียนเอ้ยมันทำได้จริงพอมารวมยอดอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ย มันได้เกินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะคะอย่าดูถูกตัวเองให้มีการจดเอาไว้บันทึกเอาไว้นะคะทำรายรับของตัวเองทำรายจ่ายจะได้ดูแล้ว มีกำลังใจนะคะมีกำลังใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างทำสิ่งดีๆออกมานะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ